สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้เห็ดขอนสนมาทำความสะอาดจ้า อันนี้ดอกใหญ่สุดเบิ่ง เห็ดขอนสนน้ำผึ้งพี่น้อง เห็นบ่เป็นเส้น เป็นเส้นคือเห็ดปวก คือเห็ดปวกจ้า เห็นบ่เป็นเส้น เพิ่นสิบ่โกนเด้อพี่น้อง โกนหมายถึงว่าเพิ่นบ่เป็นรูนะ ข้างใน ต้มน้ำ เอาอันนี้มันออก เอาอัน เพิ่นเอิ้นเอาเกี้ยมันออกบ่ นี่ เอาอันนี้ออก เห็ดขอนสนเป็นจั่งซี้พี่น้อง ขอนสนน้ำผึ้ง เพิ่นสิขาใหญ่กรอบกรอบ มาแล้วก็จัดการเอาอันนี้ออก เห็นบ่ เอาออก เอาสิออกยาย ปีนี้เป็นลังเลเนาะพี่น้อง เป็นนำโควิด พอเห็ดสิออกสิเริ่ม อันนั้นกะ เบิ่งมีแมงมีหยังอยู่ในอยู่เด้พี่น้อง มีฮอดขี้กือเนาะ เบิ่ง ซั้นบ่เอาเกลือออกก็ได้ เป็นลังเล เป็นกังวลนำโควิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดบ่สะดวกสบาย ปีหน้ามันสิเซาบ่ห ของเก่ายายก็มีอยู่เด้พี่น้อง ดอกใหญ่ๆเบิ่ง ขาใหญ่ๆอวบๆ เอาเกลือเพิ่นออก สีกเป็นจั่งซี้ นี่ เดี๋ยวข้อยมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ป๊าด อันนี้หนักหนักนี่ ยายได้มาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง <laughs> เอาไว้นี้ เดี๋ยวข้อยจัดการเพิ่นทีหลัง มันค่อยตาก เฮ็ดตาก ไปป่าอื่น เป็นไงพี่น้อง ม่วนนำยายบ่จ้า ยายขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมยาย ที่มาติดตามยายพี่น้อง เห็ดปีนี้ก็ ตอนแรกยายคิดว่าเห็ดสิบ่ออกเด้พี่น้อง เทิงเห็ดเผิ้งเห็ดสารพัด เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นออกหลายนะ บางปีพู้นเพิ่นก็บ่ออก 17 หรือ 18 เห็ดเผิ้งน่ะบ่ได้จักดอกเลยนะ บ่มีเลย แต่ปีนี้โผล่มา โอ้ ได้หลายอยู่ คิดว่าสิบ่ออก มีพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้ไปอิหยังซี้นะพี่น้อง บ่ให้ออกไปโควิดอิหยังซี้ ได้ออกไปชั่วโมงเดียวเลย ฟ้าวไปฟ้าวมา หาไปหามาก็เห็นเพิ่น เพิ่นย่างออกกำลังกายอยู่เด้พี่น้อง อยู่กลางป่าก็เห็นเพิ่นแหม <laughs> ผู้หญิงสองคนแล่นออกกำลังกายกับหมา ก็บ่ได้มีแต่ยายเด้อพี่น้อง สิอยู่ใกล้เมืองปารีส ข่าวเพิ่นแบบฆ่าคนตายหรือเป็นกลุ่มเป็นพวกมาเฟียจั่งซี้ มันก็ระวังเอาเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าขี้ดินหลายๆจั่งซี้ ยายสิล้างเด้พี่น้อง ล้างแล้วเอากระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เช็ดๆ แต่จั่งซี้ ปัดออกเพิ่นก็ออกอยู่ บัดจั่งซี้ มีแต่ขี้ดินเห็นบ่ ล้าง โอเคอยู่ เห็ดปีนี้พี่น้องม่วนอยู่ดอกเนาะ ใคแต่เพิ่นออกให้เก็บ <laughs> เพิ่นหลงมาจั่งใดบุ อันนี้ล้างเด้อพี่น้อง ล้าง ล้างก็สิต้ม ต้มแล้วก็สิอ่อนอุ้ยซ่วย อันนี้เห็ดปวกฝรั่งจ้า <laughs> คือเห็ด บ่แม่นเห็ดปวกฝรั่ง เห็ดปวกคือเห็ดปวกบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ล้างล้างสิเอาไปต้มจ้า ต้มน้ำแรกก็ 5 นาที ต้มที่สองก็ 10 นาที โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้อง ส่ำนี้ก็โอเคเนาะ เบิ่ง ล้าง ล้าง เบิ่ง โอ้ อุ้ยซ่วย อุ้ยซ่วย พุ้นน่ะ ฮะ พี่น้องเบิ่ง เห็ดเผิ้ง มื้อเช้ายายกินตำแจ่วเห็ดเผิ้ง แล้วก็เอานี่กับ แซ่บๆ ทอด บ่แม่นทอดดอก ผัดใส่เนย ผัดใส่เนย แซ่บๆ ยำกุดกุดกุดพี่น้อง ใส่รสดีพริกไทยแซ่บ ผัดใส่เนย ซุปก็ได้จั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ แซ่บหลายพี่น้อง ชอมปิญอง น้ำแรกพี่น้อง น้ำแรก น้ำแรกจ้า สิต้มรอบสองบัดนี้ อันนี้น้ำแรกนะ บัดนี้ต้มรอบสองพี่น้อง ลวกรอบสอง เอาเกลือใส่นำรอบสอง รอบแรกยายบ่ได้เอาเกลือใส่ ฮ้อนๆ อยู่จ้า โอ้ยซ่วย โอ้ยซ่วย <laughs> อ่อนโอ้ยซ่วย โอ้ยซ่วย เห็ดปวกไทยจ้า เห็ดปวกไทย อันนี้เห็ดปวกฝรั่งจ้า เห็ดขอนสนน้ำผึ้งเด้อพี่น้อง เนี่ย แกงใส่หน่อไม้ เฮ็ดอวยซ่วย เห็นบ่ ผัดแซ่บหลายจ้า ยายมักผัดพี่น้อง ผัดนี่แซ่บ บ่ อันเก่าของยายก็ยังอยู่เด้พี่น้อง โอ้ยซ่วย มีแต่ดอกตุ่มๆ อันเก่าๆ น่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ คือบ่ เห็ดปวกบ้านเฮา เห็นบ่ <laughs> เห็ดขอนสนแท้ๆ น่ะพี่น้อง ยางหลายอีหลี ต้ม 30 นาที ยางก็ยังหลาย สู้เห็ดอันนี้บ่ได้ ขอนสนน้ำผึ้งอะพี่น้อง ยายบ่กินจักเทื่อ ยายก็เคยซิมอยู่ เห็ดขอนสนอีหลีน่ะ ตั้งแต่แรกๆ ยายบ่รู้ นี่ ตอนแรกยายเบิ่งเฟซประเทศอิหยัง รัสเซียบ่ ฝรั่งน่ะ เพิ่นกินเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ยายก็เรียนรู้คือกิน เรียนรู้คือกัน เว้าผิดเว้าถูกลิ้นพันกันพี่น้อง บัดนี้รอต้มรอบสองเนาะพี่น้อง เบิ่ง นี่ อวยซ่วย อวยซ่วย เห็นบ่ รอให้น้ำร้อนลุบๆ แล้วก็ลงอีก 10 นาที นี่ เห็ดขอนสนน่ะ เห็ดขอนสนตอสนแท้ๆ น่ะ ยางหลายพี่น้อง นี่ อันนี้สู้นี่บ่ได้ หอม หอมแล้วก็หวานเด้พี่น้อง <laughs> หอมหวาน โซ่อีกเกิน สีกให้เบิ่ง เห็นบ่ เพิ่นเป็น นี่ เห็ดปวกคักๆ นี่แหล้ว เห็ดปวกบ้านเฮานี่แหล้ว เบิ่ง ยายก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ พ่อแม่ก็ลืมเปิดแก๊สรอบสองพี่น้องเอ้ย ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ต้มแล้วเอามาให้พี่น้องเบิ่ง บ๊ายบาย